สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Line Ranger กันนะครับโดยในวันนี้เคนะจะมาเปิดกาชา Line Ranger กันนะครับ โดยในวันนี้นะครับเคนะก็อยู่ในตู้ collabo event นะครับทุกคน โดยตัวละครอีเวนต์ณวันที่เคถ่ายเนี่ยก็คือจะเป็นตู้เกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ ซึ่งมันจะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์รอบที่2นะโดยเคจะเรียกว่าตู้ไมกี้2แล้วกันนะครับ โดยวันนี้เคจะมาเปิดกาชาของโตเกียวรีเวนเจอร์กันนะครับ โดยรอบนี้ ตัวละครไหนที่ว่าเคแนะนำให้แบบเราควรเปิดบ้าง เบื้องต้นจากที่ไปดูมานะ ส่วนมากน่าจะเป็นไมกี้ โดยตัวละครไมกี้เนี่ยค่อนข้างน่าจะโกงมากตอนนี้คือถ้าเป็น PVP แล้วเนี่ย top serv ก็คือน่าจะใช้กันหมดแล้ว เพราะเป็นตัวละครที่เอาไปอยู่คู่กับเอเลน อยู่คู่กับตัวของ ลูเดียสได้นะครับ ซึ่ง skill ของตัว ไมกี้เนี่ยก็คือจะมีง่ายๆดังนี้เลยนะครับ skill แรกก็คือจะเป็น skill กระโดดเตะนะครับ ซึ่ง skill เนี่ยเป็น skill ที่ดีมาก เป็น skill ที่ว่ามันจะเหมือนกับเอเลนเลยทุกคน ก็คือจะเป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็เตะฝ่ายตรงข้ามให้แบบจากตำแหน่งที่อยู่ใช่ไหมเตะกลับไปที่ฐานด้วย แล้วตัวละครเนี่ยก็จะ warp ตามไปด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งมาก และ skill ที่2เนี่ยเคไม่แน่ใจนะว่าเป็น skill ที่เอาไว้เน้น buff อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ว่า skill เนี่ยมันจะคล้ายกับเอเลนด้วยก็คือมันจะเหมือน skill รวบตัว ถ้าเอาแบบอธิบายง่ายๆเกี่ยวกับการใช้งานตัวไมกี้2ของตัวเกม Line Ranger เนี่ยมันจะเหมือนกับเอเลนมาก แต่ว่าส่วนตัวระหว่างเอเลนกับไมกี้เนี่ยอันไหนดีกว่ากันเอเลนดีกว่ากันครับ แต่ว่าเหมือนตัวไมกี้มันจะกึ่งๆ sup ไม่เหมือนเอเลนที่แบบว่าเกิดมาเป็นแท้งทำลายล้างชิบหายไว้ป่วงใน PVP นะครับ แต่ว่าแนะนำสำหรับใครที่ว่ามีเพชร อยู่แล้วอยากจะลองเสี่ยง ถ้าเปิดได้ไมกี้แนะนำใช้ได้ยาวๆเลยครับ เพราะว่าตัวละครที่มีทักษะในการใช้งานแบบนี้เนี่ยใน Line Ranger เนี่ยก็คือน่าจะมีแค่2ตัวคือในส่วนของตัวเอเลนกับตัวของไมกี้นะก็คือที่มีทั้ง skill ทั้งเตะฝ่ายตรงข้ามตัวละครแล้วก็กระโดดตามไปแล้วก็มี skill รวบอีกอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ทีมเล่นง่ายมาก โดยวันนี้เคจะมาเปิดกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะมาเปิดให้ทุกคนดูเลยนะครับ โดยจะเปิดประมาณ10 6 18 โลนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกไหมแต่ถ้าออกจะดีใจมากเพราะว่าตอนนี้ก็คือตู้ที่จะมาเปิดเนี่ยเป็นตู้ที่เพิ่ม rate ของตัวไมกี้เนี่ยไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ายังไงก็ได้ไมกี้อ่ะมั้งนะไปเริ่มเลย ออกเถอะ ไมกี้ออกกับชีวิตเคแบบสบายมากเลยเคพูดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเคขอทำการ skip ไปเลยนะครับเพราะว่าเราเอ้ยเดี๋ยววะเอ้ยมี skip ดีกว่าเคอยากยื้อหน่อยกลัวคลิปมันเสร็จเร็ว โอ้ยเกลือ ตัวนี้จริงๆดีแต่ว่าต้องไปปั้นเป็นขั้น hyper อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี ไม่ดี เกลือ ยังทำไม่ตันที อันนี้คือเกลือนะครับเหลืออีก2รอบจัดไป ถ้าไมกี้ออกคลิปนี้คือคุ้มแต่ถ้าไม่ออกก็น่าจะเกลืออีกสักระยะเลยครับเพราะปกติเวลาเคเล่น Line Ranger ก็คือเคลงแต่ PVP ฟาร์มเพชรอย่างเดียวเลย โอ้โห เกลือ อันนี้คือจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เคด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ <laughs> สามารถติดตามผลงาน Line ranger เคนะได้นะครับ ในช่องของเคนะใน YouTube เลยนะครับ ไป let's go เวลเริ่มเกลือเริ่มมาแล้ว จริงๆ FC เคหลายคนอ่ะเปิดได้ไมกี้หลายคนได้หลายรอบมากเลยนะ เพราะงั้นแหละเคต้องเปิดได้แล้วแหละ ไป ไม่ออก ไม่ออก โหไม่ออก คือ8ดาวออกเยอะมากแต่ไม่ออกไมกี้ โหเกลือทุกคน โอ้โหดูโคตรแย่เลย ยังเหลือ เอ้ยเพชรเหลือตัวอีก5ใบ เอ้ยเหลือตัวอีก10ใบ เปิดได้อีก2ครั้ง ถ้าไม่ออกก็คือน่าจะจบคลิปแบบบริบูรณ์แล้วครับ เพราะว่าไม่มีเพชรเปิดต่อละ ไม่ทำไมกี้ออกนี่คีปาดน้ำตาเลยนะ ถ้าไมกี้ออกเพราะตั๋วคีแบบไอ้นี้ไปนานละคีเปิดตัว2ใบไปให้มันจบๆเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ kayna ด้วยนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย <laughs> เกลือจัดๆ